สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สามสาวออนทัวร์
มันนี้ถ้าเขา
สามสาวออนทัวร์วันนี้อยู่ที่
เนี่ยสาวเขา
101นะอยู่หนองพอก
มาทำงานค่ะ
อันนี้ให้ยังอีกวันนี้
ดับเบิลสโลว์
ตอนนี้อยู่ พระน้ำย่อยจ้ะเขาเอิ้นอย่างไรวัดเอียงข้างนอกวัดเจดีย์แค่มงคลเห็นไหม
ใช่มันมีดอก
อยู่พระน้ำย่อยจ้ะเขาหนูเคยเอิ้นแต่พระน้ำย่อย เขามาไหว้พระจากก่อน มาไหว้พระแล้วก็หาถ่ายรูปก็ไอ้ตุ้ยจะกลับจ้ะ ถ่ายรูปถ่ายคลิป เมื่อกี้ก็เพิ่งถ่ายรูปไปจ้ะใน แต่ละคนฝากยางเนี่ย เอามือปิดกล่อง แต่ละคน ฝากยางเนี่ย
เสี่ยวเพิ่นมาได้จมมาฮ้อน เสี่ยวเพิ่นดีดีเด้บัดยามเฮาเอิ้นไทยแล้วโอ๊ยฮ้อนบ่ไทยโอ๊ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไปหาเกิดมากัน พออย่างแอบแม่ก็ได้ดอก
โอ้ฮ้อน ไปทางไหน
เดี๋ยวเอาไปข้างในก่อน
ขึ้นทางไหน
ที่จะขึ้นนี่แหละเดี๋ยวดังเข้าขึ้นข้างในกันเลย
ไม่เห็น
มาเรียบร้อยนะ มันเหมือนขึ้นมีขิวอะ มันนี่ให้พ่อพามาจ้ะ พ่อโมจิไอตุ้ยแล้วก็ตอม แล้วจะขึ้นไปข้างเทิงมาเลย เป็นที่ว่าการขึ้นไปข้างเทิงจากไปขึ้นตั้งแต่ข้างหน้า เมื่อแตกขาแล้ว ทุ่งเท้าดำเบิด เดี๋ยว เมื่อยขาแล้ว ขึ้นทางไหนฮะ ขึ้นทางนี้ก็ได้ อย่าบอกว่าเมื่อยเลยเด้
นะ
เมื่อยเหรอ
โอ้ยทำอย่างนี้มันคือพวกน้องกิน
หมูก็ยังมาจากข้างนอกพู้นเนาะ
เอาคนนี้เห็นเงี้ยยังรถทุกคนเหรอนะ
เดี๋ยวเราจะไปทางกลับไปชมวิวนะแล้วก็ไปไหว้ พระขอพร
มีทั้งหมดน่าจะ
อากาศเป็นจั่งใด
ปกติดี
หมู่เปียกเวลาร้อน
โอ้
ม่วนเฉยได้
เมื่อย แต่ของมันอยู่ผู้เดียวหมู่น่ะเมื่อย
ไปสิห่างค่ะ อยากห่างเลยอ่ะ
แต่ว่าดีเดะมันเห็นบรรยากาศเบิด
ถ่ายรูปว่าได้ไหม
เอาของมา
เมื่อกี้คือไปทางพู้น เมื่อกี้ก็ไปทางพู้นแล้วจ้ะอันผู้นี้เราพาไป เมื่อยสิตาย ไปไหนก็ตาย้านคัก
ขาจังไปละ
ขอสอบถาม
เมื่อย เมื่อยได้ก็อยากขึ้นในฮอดขาจังไปเลย ขาสั่นแล้วตอนนี้
ขาสั่นแล้วตอนนี้ขาอ่อนแล้ว
เข้ามาจากทางใดวะ ฟังหนูจ้ะ
เดี๋ยวสิขึ้นไป ผากิ่วลมอีกอยู่จ้ะสูงกว่านี้อีก
มีงานอยู่บ่
บ่ได้ย่างขี่รถขึ้นไป
ใช่
เดี๋ยวจะขึ้นไปผากิ่วลมจ้ะหลังจากไอ้ถ่ายรูปเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วอยู่นี่แล้วก็สิขึ้นไปผากิ่วลมต่อบ่รู้ว่าเพิ่นจะเปิดหรือบ่ อะไร
ถ่ายรูป มันได้8 นาที
ถ่ายแล้วอย่าจม แผนกจมบ่เนี่ยมื้อนี้
บ่ถ่ายคลิป มันสิบ่ได้ลงไง
รู้สึกว่าเราจะเหนื่อยแล้วนะ
อันหัวแต่ถอดแมสออกมาหั่นเด้อครับ
นั่งอยู่สักก่อนค่ะเดิน
มันมีหม้องถ่ายรูปอยู่หั่นเด้ ชมวิวบ่
ใจเย็นใจเย็นให้นางเซาเมื่อยก่อน
คนจะไปที่ไหนวะ นี่จ้ะ
เมื่อย
ต้องเปิดเลย
สาธยายไปเถอะแม่
ว่า
จะสั่งไหม เข้าไปอยู่เขาออกจากบ้านเขาเปิดในเธอคือบ่ถึงวะ
สาธยายไป คนดูจะได้อะไรเนี่ย คนดูได้ดูเฉยๆบ่
ไม่มีสาระอะไรเลย
รหัสภาษาอังกฤษแถบแบบเลย
เอา โอ้บักม่วง เอาบักม่วง
แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยมากนะคะบอกเราเมื่อย เมื่อยอีหลีอีหลอ
ฮ้อนๆนี่คิดพอไปคล้อง
ก็บ่เมื่อยได้ล่ะ
เสือปลอม
บ่เมื่อยเลยขาอ่อนหมด
ไอโฟนของเฟซชัด
มาขึ้นไปแล้วเมื่อยแล้วยังมันย้านนำบันไดอีก
หรือเอาเพิ่งก็ไม่สูงกัน
อย่าซูนเด้อ
ซื้อหยัง
เธอบ่ต้องเว้น
อย่าเด้อ
มันยังมันเป็นแต่ไม่เท่าใดเขาบ่ได้มี
เดี๋ยว
วันนี้นะครับผมก็
เตรียมมาเท่า
มาไหว้พระทำบุญนะครับผมที่ พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลนะครับผมอยู่ที่ น่าจะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่นที่หนองพอก
เพราะว่ามันใน GPS มันขึ้นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่ง เป็นเจดีย์นะครับ อยู่เทิงภูพี่น้องมื้อนี้ก็พากันเดินทางมาเพราะว่าวันนี้ผมจะกลับบ้านนะครับผมก็เลยถือโอกาส น้องเคสก็ให้คุณพ่อพามานะครับผมหลังจาก แวะหรือว่า ถ่ายรูปถ่ายหยังแล้วนะครับผมก็จะแยกย้ายน้องก็กลับบ้านส่วนผมก็กลับบ้านทางสารคามนะครับ แล้วก็เตรียมตัวในส่วนของวันที่3นะครับ วันที่3ที่พัก ก็ติดต่อเรียบร้อยครับผม ที่พัก การเดินทางนะครับผมการอยู่การกินอิหยังต่างๆนะครับ ดูข้อมูลนะครับผมเบิ่งข้อมูลคร่าวๆไว้แบบ
ได้นะคะ
ดูข้อมูลจาก
อย่ามาข้าวๆเถอะเปิดอยู่เบิดมื้อน่ะ
บ่แม่นเราก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนจากคนนั้นคนนี้แบบว่า คนที่เขาเคยไปจั่งซี้แล้วเขาถ่ายคลิปจั่งซี้เที่ยวเกาะล้าน1วันเที่ยวเกาะล้าน2วัน1คืนเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งมันก็สิมี
อืม
เขาก็สิแนะนำสถานที่ต่างๆให้กับเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็น
มีเงินจะเท่าไหร่จะโอนให้
ที่พักนะครับผมหรือว่า
มีเงินจะเท่าไหร่
ชายหา
เขาโอนให้ 200เด้อ
ดที่ น่าเที่ยวหรือว่ามีจุดถ่ายรูปแล้วก็
มีแบ่ง500มันมีแต่แบ่ง
เกี่ยวกับ
เออจะอันเธอร้านค้าฉันมาโอนก็ได้
อาหารการกินหรือว่าอาหารยามคืนไหมพี่น้อง พวกดินเนอร์พวกอาหารทะเลอะไรต่างๆหรือว่า
ดินเนอร์ว่าสั่น
กิจกรรมทาง ทะเลมันมีอะไรบ้างนะครับผมบ่ว่าสิเป็น ดำน้ำเบิ่งปลาเบิ่งหยังก็ว่ากันไปนะครับผม
กินแล้วน้ำ
แล้วก็ ตกปลาหมึกพี่น้องตกปลาหมึกจากมันนั่น
ไอ้ที่เป็นอันสีดำๆ
บ่เคย ตกปลาหมึกเดะ
ไอ้ที่หมึกช็อตในติ๊กต็อก
แล้วก็มันมีหลายอย่างครับผมขี่
อ๋อนอกจากมีหมึก อย่างมันสูงเลย
เรือกล้วยเรือหยังก็ว่ากันไปนะครับผมมันก็มีหลายอย่างเราไปเราก็ เที่ยวให้มันคุ้มครับพี่น้องเที่ยวให้มันคุ้มแล้วก็
แบบตอนเข้าไปอันก็ไปจากทาง
เก็บแรงมาแล้วก็ลุยงานเราต่อในวันที่10เมษายนนะครับ
คือตำรวจ
<coughs> ผ่อนคลายนะครับผมผ่อนคลายแต่ว่าไปผ่อนคลายนี่งานก็ยังเฮ็ดคือเก่าเดะพี่น้อง
เดี๋ยวเพื่อนเลย
ต้องใช้สมองอยู่เรื่อยนั่นล่ะ
ขอเอาไปได้เลย มัน
คิดอันนั้นคิดนี้อยู่เรื่อยนะครับผม
คือเรื่อง มันแน่คือนี่ขีดเดียว
สิพอแล้วถ้าโมจิไปชี้เรือกล้วยไปชี้ไอ้บ้าไปลาโบด
เย้ แหวนมันแย่มัน
ส่วน
ลาแพ้
แต่
ไม่หลับ
ส่วนแต่หมู่เดะแต่ว่าเจ้าของบ่กล้าขี่
อุ้ยมันแสบตาเนาะน้ำมันเข้าตา
เอ้าก็บ่ได้ให้มึนตาใส่น้ำเดะล่ะ
ไม่เคยกลัวอะไรแค่คิดว่ามันอยู่ความยังไงเลย
บ่มึนตาว่าถ้ามันตกลงมันก็เข้มน้ำคือเก่า
เขาก็อย่าไปกินเดะล่ะ
แบบเขาขี่แล้วเขาก็แบบวืดเลยว่ะ เห็นพวกเธออันตรงดูกันในคลิปอ่ะเนาะ
ไม่บ่แม่นเพิ่นรู้จักจังหวะสิแบบสิเหวี่ยงเราอยู่
ใช่ต้องกัน
แต่ว่าเห็นบ่อันที่อั่นเราขวมไกลๆอะอันนั้นมันบ่แม่นจังหวะอันนั้นมันขวมเองเดะนั่นน่ะ
ใช่ต้องกัน
แบบว่าอั่นเคสกับพี่ดาวอั่นเอียงตัวไปทางข้างนำกันซี้บัดนี้อ้ายเอียงคืนมันเอียงบ่ไปมันก็เลยเอียงเล็งเอียงไปนำกันขวมบึ้มลง
ก็อย่างเล็กก็คืออัน เขียน เดี๋ยวดึงเดี๋ยวยังไม่หรอ
น้ำเข้าหูฟาดเปี้ยเข้าในหูเลยเนาะ
พี่ดาวก็สิ ไอ้หมุนหมุนอันส่งบุ๊กนะ
แม่ นี่แต่ว่าสิว่าอ้ายบ่ตกตอนนั้นแหม
เอ้าก็ จับอยู่เนาะ
ไอ้ตุ้ย มันหลงจากทิศทางเหี้ยเนาะ
มื้ออื่นตกบ่เจ้าของบ่ตกนำหมู่เอา
มันหนังยังหนามันเดียวเห็น
วันนี้ก็มาทำบุญนะครับผม
นี่ได้แล้ว
อั่น บ่ได้ลงคลิปจักมื้อแล้วบุนี่
มื้อเดียว
เนาะ
เดี๋ยวจากนั้นก็ถ่ายคลิปจัดกระเป๋าได้บ่
จัดอิหยังจัดแล้วบ่แรงล่ะกระเป๋ายันบ่ได้ไป
เอาจัดไม่อีก
เตรียมกระเป๋าไว้แต่10มื้อก่อนไป
แม่น คือเตรียมกระเป๋าไว้ตั้งแต่มื้ออันอิหยังก็คือ
มืออันนี้ว่า
มื้อกลับมามื้อแรกอะ
เปิดออกเน่าพอดีกระเป๋า
<laughs>
เปิดเสมอเด้
เปิดออกเสื้อผ้าขึ้นล่าเนี่ย
เอาเสื้ออันใส่มือละสองโตสองโต
ก็จะมี
เข้ากับวิญญาแล้ว
นี่ยัง
ปี50ก็พอแล้ว
ไป ทั้งหมดประมาณ 7 ประมาณ 8คนนะครับประมาณ8คน
มันมีรถไอติม
เพราะว่ามีเพิ่มก็จะเป็นป้าอุชาแนลแล้วก็น้องออมแอมไป ประมาณ8ถ้าผมเอา
ถ้าใส่อันผู้บ่คือใส่อันของไอเอียง
เพื่อนร่วมงานไปด้วย1 คนก็จะเป็น9 คนนะครับ
ผู้ ผู้ของเขามันคือขึ้นหลายขีดอยู่ว่ะสาม
เพื่อนร่วมงานไปเอาไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้พวกผมเนี่ยครับพี่น้องเพราะว่าเราไปเที่ยวเราก็อยากไปเที่ยวแบบเต็มที่เนาะ จั่งใดล่ะ ถึงสิมาถ่ายอันนั้นอันนี้ไปนะมันจั่งใดล่ะมันบ่ค่อยม่วน
เหรอ
เอาบอกในเจ้าของคลิปเนาะบอกนะ วันนี้มีความรู้สึกยังไง
วันนี้มีความ
ห้ามบอกว่าเมื่อย
โอ้ยกำลังที่บอก กำลังที่บอกว่าเมื่อย โอ้ยผมบกหนาบ่ล่ะ ถ้านางถือข้างหัวทันไหม เออ
อืม
แต่ว่าวันนี้เหนื่อยฮะ
เหนื่อยอย่างซ้ำนี่
อู้ขึ้นบกสูงหนึ่ง
แต่ทหารเขาย่างขึ้นภูเขาเบิดมื้อเขายังบ่เมื่อย
ย่างอย่างคลายหลัก เอาก็ว่ามันทหารเนาะ
เอากับเว้าเปรียบเทียบ
ก็แม่นอยู่ก็เฮาบ่แม่นทหารไง
เอาเราก็ยกตัวอย่างให้เจ้าของมี แรงบันดาลใจอะเนาะ
โอ้ย
เอาอีหลีเด้อ้ายสิจั่งใดสมมุติมึงเมื่อยจั่งซี้
อ่า
แต่ ลางคนเขายืนเบิดมื้อเขาย่างเบิดมื้อเขายังอดทนได้ส่ำนี้เราต้องอดทนได้เดะ
คือว่าเอาสายมานำบ่
โอ้ยเมื่อยอีหลีเด้ เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปถามเขาเดี๋ยวกันทางขึ้น
รถถือกันยากคือกัน
ขึ้นไปไสอีก
ว่า เอาไปหากิ้วลมไง
ฮะ
หากิ้วลม
เคยไปอยู่บ่
เฮ้ย
โอ้ยสาเขตอันไปเบิดละ
ตอนถามเขาเดี๋ยวก่อนไอ้บ้านทางขึ้นนี่
ฮะ
มองทางขึ้นมันจะมีด่านอยู่
สาเขตไปเบิดทุกห้องอะล่ะ
ขารอเดะนี่รอดีดีเด้อตะกี้
กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจบ่
เอา นี่ตั่ว สืบข้อมูลมาเบิดแล้วเดะนี่
ฮะ
สืบข้อมูลมาเบิดแล้ว
ไปเอาเบิดแล้วล่ะ
ฮะ
ไปเอาเบิดแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวถามเบิ่งทางขึ้นไปถามเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเปิดบ่ มันมีด่านอันนั้นอยู่หั่น
เอาเดี๋ยวถ้าติดตามคลิปต่อไปบอกพี่น้องติดตาม
คิดไว้แท้
เอา โอ้ยบ่แม่นถ่ายเบิดมื้อแล้วจั่งไปลงคลิปหนึ่ง เราก็ต้องอัปเดตแต่ละช่วงแต่ละช่วงเบิ่งไปทะเลอ้ายสิถ่ายจัก88คลิปนี่
จัดไป
รวยพอดี
ฮะ
จัดไป
คันเขียวเว้ย
พอดีเลยค่ะค่าทะเลเอียงค่าอันนั้นไปเที่ยวค่ารถตู้เนาะ
เกา <laughs>
บ่แม่นว่า วันนี้เราตื่นนอนวันนี้เรากินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะ
อ่า อ่า อ่า
ตอนนี้เรากินข้าวเย็น ก่อนนอนจะนอนแล้วฝันดีนะจั่งได้คลิปหนึ่งสิบ่เอาเด้ มันโดนโพดก่อนจั่งซั้น
อ่า
เราต้องแบบว่า หัวข้อใหญ่ๆหัวข้อหยังวะ
อืม
อย่างเช่นเราสิมาเที่ยวเนี่ย
อืม
มันมีเรื่องราวอะไรระหว่างที่ระหว่างขณะที่เราเที่ยวเราก็ถ่ายปึ๊บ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 
มีเรื่องราวว่าตอนนี้เหนื่อยมากเลย
ได้เหรอ
ไปเลย
ได้ตรงไหน
บ่มันจะเป็นการอัปเดต มันสิบ่แม่นแค่คลิปธรรมดา
นี่หยังอ่ะ ยังมาได้แล้วอยู่บ่
มันสิเป็นการอัปเดต
ยังก็บ่ได้เปิดเน็ตเดียวหั่น
เราสิได้ลงไปง่ายบ่นี่
โอ้ยว่าอยู่กำลังสิเติมเงินเข้าโทรศัพท์เอามันคือบ่มัน ว่าได้แล้วเลยไม่ได้ปิดเน็ตบ่หั่น
เป็นหยังกับผมสงสัยแรง
เอาถ้าได้แล้วเขาก็โอนเงินเขาให้เธอละตัว
เป็นหยังกับผมสงสัยแรงอ่ะ
ไอ้เรื่องได้เถียงกันอยู่มื้อนี้ล่ะ
มันสิเป็นรอย
อ้าวบ่จักแล้ว
เดี๋ยวอันตอนมาเมื่อแรกเดี๋ยวเขาส่งคลิปเสียง ถ่ายรูปอยู่นี่
ไปแล้วบ๊ายบายกลับกันเลย
เอาแต่สิเฮ็ด
อะไรวะเขาสิส่งคลิปเสียงไปให้ฟัง
บ๊ายบาย
โอ้ย
บ๊ายบายไปแล้ว
เรื่องมันไหนว่าได้อะ ไม่ไปมา
ไปก่อน หายแล้ว
แล้วในเนี่ย เดี๋ยวมา
เล่นได้ไหมนิดหน่อยอะ
เอา
โอเคแต่เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าจ้า
ไปสิอัดไปจัก10 นาทีนี่ละ
คุณไปอันนั้นไปไทยอีกกันนะ
ได้หยังอีก
คุณไปพาคิวลมเดี๋ยวว่าวิวสวยมากเลย
ก็นั่นล่ะก็ยังให้อีก
เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าจ้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
วันนี้ทริปของเรา EP 1ก็ว่าไปตัวเนาะ
นะ
นี่สอนส่วนนะว่ะ โปกคลิปอะเฮ็ดแน่โปกคลิปอะ
มันมาปิดแล้ว
ผู้ใดมาที่ประเทศไทย
เอา
อย่านะ
บอกว่าสิสอนให้ไหม
อ้ายบอกว่าอ้ายจะเฮ็ดโปรคลิปให้ทุกคลิป
ไม่
หยุดหยุด
เดี๋ยวฟังก่อน
แฟนคลับเป็นพยานได้
เดี๋ยวฟังก่อน
บ่
เฮ็ดไหม
บ่ บ่
ทำมันก็ทำได้อยู่แต่ว่า
บ่ได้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 
เราสิมีแต่เวลามาเฮ็ดปกคลิปแบบว่าเราก็ต้องเรียนรู้เอาเองนำ
พี่เหรอ
ไม่ก็สอนให้พ่อสอน อาจจะทำเป็นตัวอย่างให้สัก2 ถึง 3 อัน เออก็ว่ามาให้อ้ายเฮ็ดอันใดให้ก็ส่งมา
จะเปลี่ยนซื้อ
แล้วก็จะสอนวิธีการทำให้ นี่ เดี๋ยวให้แฟน
เคก็บอกแล้วว่าให้อ้ายสอนให้เคอีกรอบนึงอ้ายก็บ่สอนให้เคจักเที่ย
โอ้ย สอน88รอบแล้วนี่
อ่ะเฮาน่ะสอนเคเทื่อเดียวอย่ามาเถียงเด้อ
สอนอยู่แต่ว่าลืมเบิดแล้ว
สอนให้เฮ็ดปกคลิปให้ก็บ่เฮ็ดเฮ็ดจักเที่ย ก็เลยสิฆ่ากันซ้ำ
มันทำได้อยู่แต่ว่า เอาเราก็ต้องมีภาระอย่างอื่นอยู่บ่แม่นสิมาเฮ็ดจอบเฮ็ดแต่ปกคลิปให้เดะ เอาเสียมาให้นะว่ะ
ก็ อ้ายบ่สอนให้เคเฮ็ดอีกเว้ยเคยังบอกว่าสอนให้เคอีกรอบนึง
เอ้ยเดี๋ยวสิสอนให้จบคลิปนี้สอนให้เลยนี่ แต่ว่าคันบ่เห็นเฮ็ดนี่ถูกจ่มแท้
คุณเพชรพิรัตน์ครับเงินเข้าหรือยังครับ
ฆ่ากันซะนะ
พอยัง
ไปแล้วบ๊ายบาย
พอละเด้อ
หายแล้ว
ไปเติมเงินเขาด้วยกัน
โอเคแต่เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าจ้า
อะไรก็แชร์นี่ได้แชร์
เราจะถ่ายอีกคลิปนึงอยู่มื้อนี้ต้องได้สองคลิป วันนี้ต้องได้สองคลิปนะคะออก
ให้ได้ 3คลิป4คลิปพู้น ถ่ายลงไปโหลดเสียง YouTube มันบ่ด่าดอก
โอ้ยได้ค่าน้ำมันอันมากนี่เนาะ
YouTube มันบ่ด่าเราดอกนะ
บ่เว้านำนะ
บ่เว้านำแต่ว่าเดี๋ยวก็นั่งไห้ เพิ่นเว้าเองเพิ่นเว้าเองเดะว่าโอ๊ยบ่เว้านำเราดอกบ่เว้านำแล้วก็นั่งไห้ผู้เดียวเลย
ไผให้ บ่ได้ให้ไผให้ โอเคจ้ะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขึ้นรถขึ้นรถ
Subscribe นำด้วยจ้าเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ